ขณะนี้นะครับก็เซียนซือบางคล้า ได้มาแจกของพร้อมกับ คณะของหมอเส็ง คุณนายนิภานะครับตอนนี้ก็ ลูกชายหมอเส็งนะครับกำลัง แจกของแล้วก็มอบ เงินนะครับไปใช้นะครับเป็นการเยียวยา ให้กำลังใจผู้ที่ประสบอุทกภัยในวันนี้ ที่โจชูชุมชนโจชูเทศบาลตำบลบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ก็เรียกว่าเป็นความใจดีนะครับแบ่งปันน้ำใจรับถุงยางชีพจากมูลนิธิโรจนสมบูรณ์ธรรมสถาน เซียนซือบางคล้าโรงเจบางคล้าโรงเจบ้านหมู่โรงเจ บ้านใหม่ นะครับบริษัท หมอเส็งนะครับแสงสุริยฉัตร โอ้โหเรียกว่า กำลังบรรยากาศเป็นที่ ปลื้มอกปลื้มใจนะครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณหมอเส็ง